สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เตะในเวลาตี 3ดึกเลยแหละลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ครับ ไปพูดถึงทั้ง 2 ทีมกันเริ่มที่ฝั่งของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกันก่อนครับ ปัจจุบันอยู่อันดับ 6 ของตารางคะแนน มีอยู่ 25 แต้มครับ ลงไป 15 เกมชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 4 พูดถึงผลงานช่วงหลังในลีกเนี่ยฟอร์มดีนะ ชนะมา 3 เกมติดต่อกันแล้วครับ เกมล่าสุดเนี่ยก็บุกไปชนะแอสตันวิลล่าได้ 3 ประตูต่อ 1 เลย เรื่องนักเตะเนี่ยก็ปัญหาเดิมๆครับอาตูเมโลที่ยืมมาเจ็บ ยังไงก็ลงไม่ได้อยู่แล้วครับลุยดิอาสกับโชต้า2แนวรุกคนสำคัญนี่ก็พักยาว อย่างน้อยก็เดือน 2 เดือนนั่นแหละครับ ที่เหลือก็จะมีเคอร์ซิสโจนโรเบโตเฟอร์มิโนเจมิลเนอร์พวกนี้เจ็บไม่มากแต่ก็เจ็บครับ น่าจะไม่พร้อมในเกมนี้ โกนาเต้กองหลังของฝรั่งเศสที่ได้รองแชมป์โลกมากลับสู่ทีมแล้วนะ พร้อมเป็นตัวเลือกให้กับเจอร์เกนคล็อปครับ ก็รอดูแล้วกันว่าจะใช้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะพักก่อนอีกเกมหนึ่งแหละ ช่วยมาติฟเกมที่แล้วก็เล่นดีด้วย11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามครับผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์ แผงหลังน่าจะชุดเดิมเลย แบ็คขวาเทน แบ็คซ้ายโรเบอร์สัน คู่เซนเตอร์ก็น่าจะเป็นมาติฟกับฟานไดแหละกองกลาง 3 คนครับอาจจะพักเฮนเดอร์สัน พักหลังเล่นติดต่อกันไม่ค่อยได้ครับ ก็จะใช้ฟาบินโย เตโก้คันทาร่าแล้วก็ ฮาวิเอลเลียตครับ3แนวรุกเกมที่แล้วออกเลกเชมเบอร์แลนที่ลงมาเนี่ยก็เฉยๆนะอาจจะใช้เป็นฟาบิโอคาวันโยก็ได้ครับในกราบซ้ายวันนี้ ฝั่งขวาเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าครับหน้าเป้าเป็นดาวินนูนเยสกองหน้าที่ดีทุกอย่างยกเว้นยิง เกมนี้ก็น่าจะได้ลงอีกเกมหนึ่งแหละครับส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ 13 ของตารางคะแนนมี 17 แต้ม ลงไป 16 เกมครับชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 9 เอาจริงๆเนี่ยฟอร์มก่อนหน้าที่จะเบรกทีมชาติไปดีนะ ชนะลีกมา 2 เกมติดต่อกันครับ แต่เกมล่าสุดก็แพ้กับความแข็งแกร่งของนิวคาสเซิลไปถึง 3-0 เลยคาบ้านตัวเองด้วยครับนักเตะที่เจ็บครับก็ไรอันเบอร์ทาน จอห์นนี่อีแวน เจมส์จัสติน โรเบโตเปเรล่าพวกนี้เจ็บหมดเลย แล้วก็ต้องเช็คฟิต2คนครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าอย่างเดนิสปาร์แล้วก็เจมส์แมดิสันเกมที่แล้วเนี่ยไม่ได้ลงด้วย นักเตะก็น่าจะเป็นชุดเดิมๆลงไปแหละครับวิลเฟรดเอนดีดีอาโยเซ่เปเลสวาดี้ไม่รู้จะลงได้ไหมก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆแฮตสันดาก้าก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับค่า11ตัวจริงของเลสเตอร์ครับผู้รักษาประตูเป็นเดนนี่วอร์ดก็เป็นอดีตผู้รักษาประตูมือ2ของลิเวอร์พูลเหมือนกันนะกองหลังก็มีกาสตานยืนแบ็คเลยครับลูกโทมัสยืนแบ็คคู่เซนเตอร์เนี่ยก็เป็นอามาตี้กับวาลฟาสแหละกองกลางก็มีเอ็นดีดียูริสเตเลมันดูบิลลี่ฮอลแนวรุกนี่ก็น่าจะเป็นอาโยเซ่เปเลสฮาวิบาแล้วก็แพสันดาก้าครับผลงานในบ้านของลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นจุดโดดเด่นของเขาเนาะแม้ว่าสถิติการเจอกันเนี่ยจะดูสูสีก็ตามครับแต่ผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเหนือกว่าค่อนข้างเยอะวันนี้ต้องชนะ2ประตูขึ้นไป1ประตูเนี่ยไม่พอผมคิดว่าไหวครับ เชื่อว่าวันนี้ลิเวอร์พูลผ่านได้ครับ 2-3-0 เนี่ยต้องมี ใครอยากร่วมสนุกกีฬาผมฝาก ALPHA88 ไปด้วยนะครับ LINE แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ